บอกตรงอยากจะเต้นจังเลยเจ๊บอกตรงอยากจะเต้นจังเลย บอกตรงอยากจะเต้นจังเลยเจ๊บอกตรงอยากจะเต้นจังเลย มาเต้นกันเลย อยู่ในห้องเรียนก็แอบ
หมวยนี่คือเป็นลูกสาวนะคะ บ้านนี่เป็นคนจีนหมดเลยแน่นอน หมวยจีนดินกองโลกเป็นคนจีนค่ะ เป็นเด็กวัยรุ่นทั่วไปนี่แหละค่ะ แต่ว่าที่มีความพิเศษเนี่ย หมวยจะเป็นคนที่ไม่ใช่ผู้หญิงเรียบร้อย แต่ก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่แบบ dark อะสดใสแต่ว่าไม่เรียบร้อย เป็นคนที่ลุยกล้าได้กล้าเสีย มีจุดมุ่งหมายเป็นของตัวเอง แล้วก็ต้องไปถึงจุดมุ่งหมายตรงนั้นให้ได้ด้วยตัวเองด้วย เป็นสาวห้าวขาลุย แต่ว่ามีจิตใจที่ดีแล้วก็เป็นเป็นหนังที่สดใสค่ะ feel good มันรวมทุกรสชาติจริงๆนะ เรื่องนี้มีผี เรื่องนี้มีกระเทย มีพระเอกที่ออกจะแบบออกแนวโรคจิตอ่าเรื่องนี้ขาดไม่ได้พี่ชายก็มีเหมือนกันค่ะแนวเกาหลีมาเลย ถ้าทุกคนได้ฟัง character แล้วคือแบบมันครบหมดอะค่ะ มันมีหมดมีหุ่นยนต์ด้วยอ่ะเอาใจเด็ก ในภาพยนตร์เรื่องหมวยจีนดิ้นก้องโลกเนี่ยนะคะ นอกจากเรื่องความรักกุ๊กกิ๊กแล้ว นอกจากเรื่องจุดมุ่งหมายของหมวยแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องครอบครัวด้วยค่ะ เป็นมุมน่ารักน่ารักของหมวยนะคะ ในเรื่องนี้เนี่ยก็ได้พี่โกไข่ค่ะ พี่จี๊ดแล้วก็น้องแคนโดแล้วก็พี่อาร์ตนะคะ มาเล่นเป็นครอบครัวนั่นเอง ก็จะมีอีกมุมหนึ่งที่มีมุมดราม่าด้วย เป็นมุมความเข้าใจในมุมของครอบครัว ว่าครอบครัวเนี่ยเขาคิดยังไง ครอบครัวจากคนจีนเขา anti เรื่องไหนเขาโอเคเรื่องไหน รักรักลูกกันแบบไหน สอนลูกแบบไหน ในเรื่องเนี่ยหมวยจะเปิดร้านโชห่วย ซึ่งแบบเป็นกลิ่นอายแบบตั้งแต่สมัยโบราณนะอีกตระกูลหนึ่งนะคะ เป็นตระกูลพระเอกนั่นเอง ก็คือจะเป็นมินิมาร์ทโชห่วยมินิมาร์ทคือทุกคนมันน้อยมากที่จะได้เห็นภาพนี้ในหนังวัยรุ่นนะคะ
ครับบอสก็เล่นเป็นเต้นฮะในบทบาทนะครับก็เป็นคนที่ชอบแอบถ่ายรูปนางเอกอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มีปัญหาทางครอบครัวหน่อยเป็นคนแบบว่ากวนๆครับเหมือนชีวิตจริงหน่อยก็เป็นคนกวนๆเล่นขี้เล่นขี้เล่นอะไรอย่างงี้แต่ในหนังก็มีพังด้วยครับแบบว่าเป็นแต่งแต่งแบบเป็นล็อกครับผมมันก็ครบทุกรสก็มีตลกเศร้าผีอะไรขำๆอะไรเงี้ยฉากประทับใจของบอสนะฮะก็เป็นฉากรักโรแมนติกครับที่ทะเลอะไรอย่างงี้ฮะก็เป็นความรักแบบใสๆครับภูมิใจนะฮะที่ได้เล่นหนังเรื่องนี้ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องที่สองครับก็เป็นพระเอกเรื่องแรกเหมือนกันนะฮะก็ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
วางมา
ครับก็ประทับใจฉากไหนมากที่สุดครับ
ประทับใจฉากที่ทะเลาะกับพระเอกในมินิมาร์ท เพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหนังแบบ feel good อะคือมันจะเห็นฉากดราม่าอะไรเงี้ยยาก และซึ่งแบบฉากเนี้ยดราม่าสุดปะ
ใช่ฮะใช่หนังเรื่องเนี้ยทั้งวิ่งทั้งเต้นกระโดดโลดเต้นอะไรก็แล้วแต่อันอะไรยากที่สุดครับ
ใช่รู้สึกว่า มึงว่าเต้น เพราะว่า จริงๆถามว่าแบบ ชอบเต้นไหมก็ชอบ แต่ว่ามันมันเต้นได้ตามแบบตามอะไรอะตามธรรมชาติ มันไม่ได้เต้นได้แบบเป็นท่าเป็น step จริงๆ กว่าจะให้ออกออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ ให้สมกับชื่อหนังหมวยจิ้นดิ้นก้องโลกค่ะ
โอ๊ยแกจะกลัวฉันทำไมเนี่ย ฉันไม่ทำอะไรแกหรอกนะ
ค่ะก็รับบทเป็นออยนะคะ เพื่อนของหมวยค่ะ แล้วก็มีเพื่อนชื่อพิงค์นะคะ ก็คือในเรื่องเนี่ยออยเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนสนิทกับพิงค์แล้วก็หมวยเนี่ยสามคน
คือในเรื่องเนี่ยผีออยเนี่ยอยากให้เราแบบทำตามความฝันของเราของเขาอะให้สำเร็จเขาอยากจะเต้น
แต่ว่าเผอิญมีอุปสรรคคือตัวเองเนี่ยดันเสียชีวิตไปซะก่อนก็เลยกลายเป็นว่าออยเนี่ยก็กลับมาเป็นผีนะคะมาหลอกเหมือนมาตามเพื่อนบอกว่าเนี่ยแบบช่วยฉันหน่อยฉันอยากทำความฝันของฉันให้สำเร็จก็คือการที่เราเนี่ยก็จะได้ไปประกวดเต้นกันใช่ไหมคะก็เลยไปทำให้หมวยเนี่ยต้องมาช่วยทำให้ความฝันของออยเนี่ยเป็นสิ่งที่สำเร็จขึ้นมาค่ะเราทั้งสามคนนะคะจะต้องไปเรียนเต้นเต้นก็ยากพอสมควรซึ่งเราก็ใช้เวลาซ้อมกันประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ถือว่าออกมาได้ดีเพราะว่าเราสองคนก็ตั้งใจกันเต็มที่
ในเรื่องหมวยจิ้นดิ้นก้องโลกบิวก็รับบทเป็นจืดครับเป็นคนที่มีความบ้าความกล้าอยู่ในตัวครับแต่ด้วยตัวเองมีสุขภาพที่ไม่แข็งแรงครับบ้ามวยปล้ำมากเลยครับแล้วก็จะมีหน้ากากประจำตัวเพื่อแสดงความกล้าของตัวเองออกมามีความรักกับผู้หญิงคนหนึ่งมีสปิริตลูกผู้ชายสูงอ่ะมีแอบรัก แต่ก็ทำทุกอย่างได้เพื่อรักเหมือนกัน
มาเต้นกัน